สวัสดีครับจากพรไพศาล Channel เด้อวันนี้ฝนตกอย่างแรงเลยพี่พี่น้องๆโอ้เดี๋ยวน้ำจะไหลร่นโอ่งอีกแล้วพี่น้องเนาะ เราจะมารองน้ำใส่โอ่งเนี่ยพี่พี่น้องเนี่ย จะมารองน้ำใส่โอ่ง อย่างแรงเลย ครับอย่างแรงเลยก็ดูน้ำรางด้วยน้ำไหลอย่างคักเลยพี่พี่น้องๆมาดูเด้อเนี่ย พาพี่พี่น้องๆมาดูฝนตกอย่างแรงเลยตอนนี้ เมื่อวานนี่ไม่เคยแรงวันนี่ระลืมทั้งวัน แต่วันนี้มาตอนเย็นก็เอ้ยนี่ห้าโมงเย็นนี่ อะอย่างแรงเลยพี่พี่น้องมาดูเด้อนี่ นี่อย่างแรงเลยหนุนหลังคาหนึ่งคือ หลังคาก็กว้างโบกเลยก็เนี่ยน้ำก็รั่วไหลเข้าไปใน ห้องเก็บของเนี่ยหมดเลยเนี่ยเอ้ยนั่นน่ะ มันได้ซ่อมได้อะไรเลยเลย น้ำก็จะเต็มองค์หมดแล้วนี่ เต็มหมดแทบจะทุกองค์เลยเอ้ยนี่ น้ำก็ไหลเต็มหมดเลยเต็มหมดแต่โอ่งก็เต็มหมดเลยเนี่ย เต็มหมดแล้วเนี่ยอันนี้ก็เต็มแล้ว อันนั้นก็เต็มหมดแล้วก็เอ้ยเนี่ย ตอนนี้ก็ใช่ไม่ทันแล้วเลยทั้งซักผ้าทั้ง รดน้ำต้นไม้เอาใส่บ่อปลา เอาไว้ใช้ก็เอ้ยนี่จะไม่กินไม่ได้ดอกน้ำฝนเลย เอาไว้ใช้ไว้อะไร อ่ะอย่างแรงเลยก็เอ้ยเนี่ยพี่น้องมาดูเด้อเนี่ย อย่างแรงเลย ต้นมะม่วงก็ ต้นมะม่วง นี่ก็รองน้ำใส่องค์อันนี้ก็บกไปครึ่งหนึ่งแล้วนี่ อาดูจะใช่ รองทิ้งไว้ พามาชมบรรยากาศฝนตกนะพี่เพียงน้องเนาะมาดูกันเนี่ยวันนี้ บรรยากาศรอบๆคือไอ้เนี่ย น้องกาแฟก็นอนบนโต๊ะหนึ่งน้องกาแฟเนี่ย วันนี้ไม่ตากฝนหรอกกลัวตีแล้วมั้งไม่กล้าตากฝนเลยเนี่ย นอนบนโต๊ะนี่ก็เนี่ย น่าจะออกไปไหนกันนะว่าแล้ว เข้ามาเลยเข้ามาเลย นั่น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  ชอบออกไปตากฝนก็เอ้ยเนี่ยเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรเนี่ยพอเห็นฝนไม่ได้เลยเนี่ย ชอบออกวิ่งไปตากฝนแล้วก็เป็นหวัด เข้ามาเข้ามาในร่มเร็ว เข้ามาลูกเข้ามา เข้ามาไปไปนั่งไปนั่งโต๊ะไปนอนบนโต๊ะไป เวลาเห็นฝนไม่ได้ชอบวิ่งตากฝนก็เนี่ย ฝนฟูเลยเนี่ย ห้องกาแฟเนี่ยยังดื้อเลยเห็นฝนไม่ได้เลยก็เนี่ย มาดูกันเด้อน้ำไหลหลังคาเนี่ยเออ แรงแต่ลมไม่ค่อยมียังดีหน่อยลมไม่ค่อยแรงเออถ้ามาลมอะไรหนักหนากลัวเลยเพียงน้องเนาะ นี่พาไปเพียงน้องมาดู บรรยากาศกับฝนตกอย่างแรงเลยวันนี้ พาไปพี่น้องมาชมกัน บรรยากาศช่วงเย็นๆเนี่ยก็ห้าโมงเย็นแล้วเด็กเอ้ยเนี่ยฝนจะตกเลยเลย มืดตึ๊บมาทางงุ่นทางแรงเลยนู่นเนี่ยก็มาเนี่ยเริ่มมาทยอยมาแล้วเริ่มแรงแล้วทางนี้ก็เริ่มแรง ทางงุ่นมืดอย่างคักเลยนู่นมืดขาวโก้เลยนู่น พามาชมบรรยากาศตอนฝนตกแล้วเนี่ยพี่น้องนี่ก็เบาเริ่มเบาแล้วเนี่ยเมื่อกี้อย่างแรงเลยเนี่ยเบา แต่ทางงุ่นยังขาวโก้อยู่เลยทางงุ่นเดี๋ยวก็จะหวนมาอีกแล้วเนี่ย ไอ้ต้นมะม่วงเลยเนี่ยได้กลิ่นฝนก็เริ่มแตกใบแล้วเลยเนี่ย อยู่ข้างบ้านนี่เลยเนี่ย พามาชมบรรยากาศ ฝนตกเลยเนี่ย เย็นเนี่ยก็จะนอนสบายได้เพียงน้องเนาะนี่ เอออย่างแรงเลยน้ำก็เหลืออยู่ครึ่งองค์จะรองให้หมดเลยเนี่ย ที่เหลือเต็มหมดแล้วเนี่ยแป๊บเดียวน้ำไหลล้างมันใหญ่เนาะ ไหลโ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 ลแป๊บเดียวเลยเนี่ยเต็มอ่างเต็มโอ่งหมดเลยเนี่ย บรรยากาศฝนตก พามาชมบรรยากาศกันเนาะพี่พี่น้องเนี่ย ก็อยู่หลังครัวเนี่ยเลยเนี่ย ใบไม้ก็ร่นเต็มเลยเนี่ยลมมันปลิวก่อนก่อนจะตกลมมาก่อนเลยเนี่ย พามาชมบรรยากาศตอนฝนตก อยู่หลังบ้านหลังครัวเนี่ยเลยเนี่ย พาไปพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะวันนี้เนาะ ตกแรงสมควรแหละเลยเนี่ย แต่วานนี่ก็โอ้ยวานเนี่ยเราลืมเซาะแซะเซาะแซะรถก็ไถไม่ได้ลุงก็กลับบ้านไปเลยเนี่ย เนี่ยมาตกวันนี้อีกก็คือจะไม่ไถต้องอีกหลายวันเลยเนี่ย จะหยอดกระโพดถ้าไถก่อนนั้นสักหน่อยก็โอ้ไม่ได้หยอดกระโพดแล้วปะนี่ กระโพดถูกฝนก็จะแตกขึ้นมางามเลยพี่น้องเนาะ ไงเดี๋ยวจะพาไปพี่น้องไปดู เดี๋ยวให้ไถเสร็จก่อนเนี่ย ถ้าฝนลงนี่ไถไม่ได้ดอกเลยเนี่ย รถก็ติดโคลนติดเชื้อโรคเลยเลยเนี่ย ไถไม่ได้ดอก รอให้ระเหยว่าจะระเหยสักวันสองวันที่ไหนแล้วมาลงวันนี้อีกเลยเนี่ย นี่ไถไม่ได้ดอก ถ้าไถก่อนนั้นสักอาทิตย์หนึ่งก็โอ้อย่างดีเลยเนี่ย ตอนนี้ก็จอดกระโพดกับกระโพดกระถูกฝนก็จะงามเนี่ยเนาะพี่เพียงน้องเนาะ พาไปพี่น้องมันชมบรรยากาศ พามาดูมาชมกันเนาะพี่พี่น้อง บรรยากาศฝนตกวันนี้ก็เอ้ยนี่ ที่นอนรับเย็นสบายเลยวันนี้ ตกอย่างแรงเลย นี่ก็เริ่มเบา เบาลงแล้วแหละ ครับคลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนเด้อจากช่องพรไพศาล Channel ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะ ขอบคุณที่เข้ามากด love กดไลค์ให้ตอนนี้ฝนก็ซาแล้วขอบคุณมากๆไงก็ฝาก ช่องพรไพศาล Channel เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆน้องเด้อขอบคุณมากๆผมก็ได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะฝากด้วยฝากกด love กดไลค์ด้วย ขอบคุณมากๆคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย love love จุ๊บจุ๊บ